สวัสดีค่ะ ปารมีจอมรีวิวนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ปารมีอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องหลายคนนะคะ สงสัยและก็สอบถามกันเข้ามาในคอมเมนต์ติ๊กต็อกหรือเฟซบุ๊กว่าพี่ปารมีเป็นคนบ้านใด จังหวัดใด ศรีสะเกษ อำเภอราศีสไลยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง อันนี้บ้านเกิดเมืองนอนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บ้านเกิดเมืองนอนนะคะ มื้อนี้จะเป็นมื้อที่ปารมีทำคลิปรีวิวบ้านนะคะ เฮือนก็บ่หลังใหญ่ดอกค่ะพี่น้อง พอได้นอน พอได้อยู่กับครอบครัวนะพี่น้องค่ะ แต่ส่วนหลายก็จะอยู่กรุงเทพฯเป็นหลักนะพี่น้อง เฮือนนี่ก็ให้ป้าเพิ่นอยู่ เพิ่นเฝ้าให้เนาะ แต่ถ้าเรามีเทศกาลอยากมาพักผ่อน อยากจะมาผ่อนคลาย เราก็มา ณ บ้านหลังนี้ บ้านนี้มีฮักนะคะ บ้านนี้มีฮักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดแน่ พี่น้องก็ถ้าติดตามกันแล้วกัน ในปารมีจอมรีวิวเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน ถนนนะคะ เฮ็ดฮอดหน้าบ้านปารมีพอดีเลย งบทางอันนี้ อบต. เพิ่นหมด <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเทให้ฮอดสุดพุ้นค่ะ เป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะ แต่ว่าจากทางพุ้นเข้ามาค่ะ ฝั่งพุ้นจะเป็นโรงเรียนนะคะ บ้านปารมีจะอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียน แล้วเข้ามาในซอย พี่น้องค่ะ หาง่ายๆเนาะ เข้ามาแล้วก็จะเจอบ้านปารมีอยู่หม่องนี้นะพี่น้องเนาะ บ้านสาวโสด <laughs> คุณพ่อคุณแม่เข้ากรุงเทพฯแล้ว เพราะว่าต้องไปเบิ่งงานกับลูกน้องเนาะ ปารมีก็ต้องอยู่บ้านแบบสาวโสดเนาะพี่น้อง อยู่กับป้านะคะ นี่พี่น้องคะ เป็นตาอยู่บ่ มีกกไม้กกไหลเด้ นี่กกบักยม อันนี้ดอกอะไรเอ่ย ดอกสีเหลืองสวยมากเลย กกบักยม คุณแม่ลาวสิมักปลูกต้นไม้ตั๊วพี่น้องค่ะ อันนี้กกหยังนอ กกบักเขียบเด้นี่ แม่นแท้ๆ บักเขียบ บักยมนะคะ นี่แหละพี่น้องค่ะ อยู่แบบบ้านๆ ชาวบ้าน ชาวบ้านนะพี่น้องเนาะ กกบักขามพี่น้องค่ะ กำลังจะใหญ่ กำลังจะใหญ่ มันก็เป็นเถียงนาน้อยนะ เอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นกินกาแฟนะคะ นี่พี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาส่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกกบักฮุ่ง แม่ลาวปลูกไว้ ต้นบักทับทิมกำลังออกหน่วย นี่หน่วยมัน อันนี้กกหยังนอ อันนี้บ่ฮู้เด้อกกหยัง แล้วก็นี่ปารมีชอบมากเลย มะม่วงหาวมะนาวโห่ ปารมีมักกิน เป็นยานะคะ มันเป็นสมุนไพรด้วย กกบักขามค่ะ กกบักฮุ่งปะ เฮือนหลังนี้มักกินต้นบักฮุ่ง บ่ก็ตะไคร้ สวนผักย่อมๆ นะพี่น้องเนาะ แลงนี้จะให้กินหมูกระทะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโซนใต้บ้านนะพี่น้องเนาะ เป็นเฮือนยกสูง ให้ลมมันผ่าน ลมเย็นเย็นๆ พี่น้องขา เฮือนปารมี เฮือนปารมี อันนี้ห้องนอนนะพี่น้องขา หม่องเบิ่งทีวี หม่องจิบฉ่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนครัว แต่ว่าครัวยังบ่แล้วเด้พี่น้องขา แต่ว่าจะย้ายครัวเข้าไปข้างในอีก <coughs> แลงนี้ก็จะกินหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง หม่องนี้ข้างหลังบ้านนะคะ ก็จะเฮ็ดเป็นครัวออกมาอีกพี่น้องขา หม่องนี้เป็นหยัง หม่องนี้ก็จะเป็นห้องนอนกับเล้าข้าว เอาไว้ข้าวค่ะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนเอาไว้ให้คนงานมานอนนะคะ ห้องนอน นี่ห้องนอน มีแต่หม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องเอ้ยนะคะ ห้องนอน และตรงนี้ก็จะเป็นหม่องไว้ข้าวพี่น้อง อันนี้หม่องไว้ข้าว หรือว่าเล้าข้าวนั่นเอง ให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวบ่หลายดอกพี่น้อง พอได้กิน พอได้กินปีนี้เนาะ ปีนี้ แต่ว่าเดี๋ยวคุณแม่เราจะขึ้นมาฮุดนา แล้วก็หว่านข้าวพี่น้องคะ ข้างหลังนี่ก็จะเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่ม หม่องหั้นเป็นเฮือนหลังน้อยพี่น้องคะ เอาไว้เก็บของเก็บหยังเนาะ หม่องนี้เป็นเฮือนที่สร้างขึ้นมาด้วยความรักนะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างเทิง ยังบ่อันนี้ได้ลงเฟอร์นิเจอร์ที่เจอหยังเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อยู่กรุงเทพฯเป็นหลักเนาะ อยู่นี่ก็เป็นหม่องพักผ่อนอีกหม่องหนึ่ง เรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเห็นบ้านปารมีถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อ นี่ขึ้นไป นี่ขึ้นมาตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นโซนในบ้าน นี่ อันนี้ก็เป็นโซนนั่งกินกาแฟชิลๆ <laughs> คือจะชิลหลายแท้เป็นบ่ นี่ โล่งๆ พี่น้องคะ โล่งๆ บ่ทันมีหยัง โล่งอยู่ ห้องนอนดิฉันหม่องนี้นะคะ ลูกสาวนอนอยู่ บ่กล้ารบกวนเพิ่น อันนี้อีกห้องหนึ่ง สีชมพูหวานแหวว สีชมพูหวานแหววมาก อันนี้ห้องนอนน้องสาว น้องสาวเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯหมดนะคะ อยู่กรุงเทพฯหมด นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ นี่แหละค่ะ สาวโสดใช้ชีวิตบ้านๆ อิหยังมากมาย เฮาอยู่แค่นี้ มันก็เป็นหลังบ้าน นี่ก็เป็นหลังบ้านลงไปหั่น นี่ลงไปนะคะ ยังมีอีกหลากหลายค่ะ ยังบ่แล้วเป็นเรื่องเป็นราวพี่น้องค่ะ แต่แค่อีกหลายอย่างที่ต้องเฮ็ด ก็หาเงินเก็บเงินเฮ็ดเนาะ ค่อยๆ เฮ็ดไปนะคะ ค่อยๆ เฮ็ดไปพี่น้องค่ะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะ โนกู้เนาะพี่น้อง มันก็ต้องใช้เงินสดทั้งหมด เฮาบ่ได้มีความรู้สิไปกู้หนี้ยืมสินผู้ใด อันนี้ก็เป็นเฮือนคุณป้าค่ะ เฮือนคุณป้าหลังพู้นนะคะ เป็นเฮือนอีแม่ใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ อยู่หั่น นี่เฮือนป้าอยู่นี่ ผู้สอนร้องสอนรำอยู่นี่นะคะ เฮือนเพิ่นหลังหนึ่ง หลังใหญ่อยู่หั่น หลังน้อย เถียงนาน้อยเพิ่นก็อยู่นี่นะคะ ติดแอร์ฉ่ำๆ นะพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีแฮง บ้านปารมี เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้องค่ะ 100 กว่าหลังคาเรือนอยู่ 70 กว่าหลังคาเรือนนะคะ ค่ะพี่น้อง ปารมีพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในบ้านนอกบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพาชมรีวิวแบบชิลๆ เนาะ ชิลๆ พี่น้องค่ะ ก็ให้พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวงามเมืองศรีสะเกษคนนี้ งามบ่บุ มื้อนี้แต่งหน้าฟาดแฮงนะคะ นะ บรรยากาศบ้านๆ พี่น้องค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ เดี๋ยวพี่น้องติดตามปารมีไว้ ปารมีสิพาพี่น้องไปกินของแซ่บๆ ของบ้านเฮา พาไปเบิ่งนาเด้ แล้วก็พาไปเบิ่งมูล พาไปเบิ่งบรรยากาศต่างๆ ของบ้านปารมีพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ ฝากไปเบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ